ท่านผู้ชมฮะหลัง
นะ
ค่ะ
เกิดมหากาพย์โรคสองใบของไอ้จัน
ครับ
จั๊กจั่นกับอดีตผู้จัดการส่วนตัววันนี้ไอ้จันเนี่ยมันเอาจริง
อืม
อืม
มันเดินหน้าคดีนะฮะแล้วก็ควงเคนั่นแหละก็คือเจ้าบ่าวของมันนั่นแหละว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็ทนายนิด้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เดินทางเข้าแจ้งความคนปล่อยข่าวโลกสองใบก็คืออาบีนั่นแหละถูกต้องไหม
อืม
ค่ะ
จุดที่ทำให้ดำเนินคดีเพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงการที่ใส่ร้ายเรื่องที่ไม่เป็นจั๊กจั่นว่ายังไงเธอประวัติ
อืม
จริงๆแล้วเขาบอกว่ายังไงฮะจริงๆแล้วประวัติล่ามไปธุรกิจ
คือ
คืออย่างนี้
เขาตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะรุนแรงนะก็บอกแล้วคิดว่าจะหยุดแต่กลับปรากฏว่า
เออมันลามไปแล้วไง อืม
มันลามไปถึงธุรกิจถึง
คุมไม่ได้
คุมไม่
ผัวเขา
มันลามละคือเหมือนว่าอีกฝ่ายก็เหมือนขึ้นหลังเสือแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆอ่ะเธอพอมันสร้างเรื่องนึงมันก็สร้างสร้างสร้างไปเรื่อยๆมันก็ไปกระทบธุรกิจแบบนี้ส่วนในเรื่องของดาราสาวเพื่อนสนิทเนี่ยคุณจั่นเขาตอบเหมือนที่ตอบใน
ได้ ค่ะ อืม
ก็คือไอ้นกอุศนีใช่ไหม
รายการของเรา
ก็เพื่อนสนิท
เขาใช้คำว่าดาราสาวเพื่อนสนิท
ดาราสาวเพื่อนสนิทเขายังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ก็คือไอ้นกใช่ไหมล่ะ
เขาตามนี้ก็คือตอนที่ให้ข่าวยังไม่เอ่ยชื่อแต่ก็ที่รู้กันแหละเพราะเขาเป็นคนก็คือลักษณะคือคุณน้องอุศนี
เขาก็บอกก็ตอบเหมือนที่ตอบในรายการเราเลยวันนั้นที่มาบอกว่าเขาขอโทษในส่วนที่โพสต์
ค่ะ
แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขามีความเชื่อไม่เหมือนกับเราไม่ใช่การขอโทษไม่เพียงพอแต่ในส่วนที่ผิดก็คือผิดเขาทำไปเพราะเขาห่วงแต่การที่เขาลงเนี่ยมันทำให้เรื่องไม่จบเจตนามันต่างกันนะวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ
อืม
แหมไอ้นกไอ้จันแต่ไอ้นกมันก็อันนี้ก็พูดจริง จนถึงวันนี้ไอ้นกมันก็ยังเชื่อว่ามีเ
เขาเชื่อ
ใช่เขา
ขาเชื่อว่า
เขาเชื่อ
เชื่อ
ไอ้นกยังเชื่อ
ฝั่งอาบีเขาเชื่อฝั่งอันนั้นว่าเรื่องมันเรื่องของมีโลกสองใบคือเรื่องจริงและตาลน่ะยังคือเชื่อว่ามีจริง
ถูก
คือคุณจันเขาไม่ question ความห่วงเพื่อนพี่เขาพูดเลยบอกว่าห่วงได้แต่ต้องมีขอบเขต
เออ เออ
เนี่ยพี่จันเขาพูดแบบนี้
ค่ะ
ในระหว่างขอโทษจึงรับฟังเฉยๆจันก็เลยตัดสินใจไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธทั้งนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทก็ส่วนหนึ่งแต่ในทางคดีก็ต้องให้เพื่อนรับผิดชอบ
ค่ะ
นี่ไงคุณจันเขายืนยันนะบอกว่าไม่ไกล่เกลี่ยไม่ยอมความทำไมต้องยอมคนที่กระทำกับเรา
อืม
นี่ต้องโดนสิ่งที่ทำไปสิต้องรับผิดชอบแบบนี้เขาบอกนะ
อืม ค่ะ
ไม่กลัวการหงายการว่าอีกฝ่ายอ้างป่วยหรอนี่นักข่าวถามจันเขาก็บอกพี่จันเขาบอกงี้มันไม่ใช่ทุกคนจะหลุดพ้นจากการกระทำแบบนี้ไม่ว่าจะมีใบรับรองแพทย์หากทำธุรกิจได้ปกตินั่นหมายถึงคุณมีสติพอในการกระทำความผิดนะ ตกใจที่ดาราหลายคนออกมาพูดถึงวีรกรรมของอดีตผู้จัดการคุณจันบอกเลยว่าจันเป็นนักแสดงที่ดีในสายตาเขามาตลอดแล้วเนี่ยคือสิ่งที่จันสมควรจะได้แบบนี้จริงๆหรือ
แล้วก็ทางฝั่งของคุณเคเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าทั้งสองคนเนี่ยรักกันดีเนาะรักกันแนบแน่นมากๆแล้วก็ไว้ใจกันมากคือไม่มีเรื่องไหนที่จะสั่นคลอนความรู้สึกของเขาทั้งสองคนได้ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยมันทำให้มีผลกระทบต่อธุรกิจเพราะว่าอาบีอ่ะอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นอ้างว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเขาว่าทำธุรกิจมาตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นพ่อจนมาถึงรุ่นของคุณเคนะ
อืม
เขาก็สานสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ามาตลอด แต่พอมาตอนนี้มันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วหาว่าเขาไปธุรกิจกับเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา มันก็มีผลกระทบของคู่ค้า
อืม
บางคนก็มีการแบบสงสัยว่าอ้าวคุณไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรือเปล่าทำให้เขาไม่ได้เชื่อใจ 100% นี่
นั่นแหละนะก็ว่ากันไปนะฮะก็ต้องไป
ค่ะ
นี่ไง
ดูกันต่อไปว่าถนน